สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับนานๆมาเที่ยวทีให้คุณมดพาดูนะครับผมมาก็แปลกหูแปลกตา นะเจริญหูเจริญตา มโหฬารเลยครับเอามีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหนี่
ชุดนี้เป็นโมกครับอาจารย์
เราเคยลงไปแล้วตั้งแต่เขียงครั้งแรก เขียงใหม่ตอนนี้ไม่ใหม่แล้ว
ครับ
โอตอกำลังดี
ครับผม
ความประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
พวกนี้ก็จะเป็นประมาณ25 เซนไม่เกิน30อะครับอาจารย์
ไม่เกิน 30แต่ทีนี้ว่ามันสวยมากเลยเนี่ยนี่มิติที่เดียวมันสวย โอ้โหใครที่จัดรากไว้แบบนี้ท่านต้องจัดอย่างนี้นะครับผมเรียนด้วยความเคารพเลย ให้สวยตั้งแต่แรกตั้งแต่รากโคน ความเก่าแก่ที่ผมเห็นนะ เนี่ยการเลือกกิ่งเลือกหน้าไม้สำคัญยิ่งนะคุณมดนะ
ครับ
ต่อไปก็จะสู่ขั้นตอนตรงนี้ถูกไหมครับ เมื่อขั้นตอนตรงนี้
อัน
มันแตกมาแล้วใจเย็นๆให้มันแก่ให้มันแข็งก่อน
ครับ
รอดแน่นอนค่อยมาคัด
ครับ
มันเป็นลำดับอย่างนี้นะครับอันนี้มีหลายตออยู่ ตอนโน้นก็เหมือนกันนะครับนี้เหมือนกันนะในลักษณะนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูอันนี้เขียงใหม่กำลังแตกยังไม่ได้คัด
เพิ่งเขียงครับครับ
โอ้โหต้อนรับหน้าฝนใช่ไหมครับเนี่ย นะมีเยอะนะครับคุณมดม่วงหนูลา
<laughs> ครับผมชุดนี้เพิ่งลงก็โตแล้วครับอาจารย์
เอาละ โอ้นี่ลงหลังสุด ต้นฝนนี่เองนะ
ใช่ถึงเพิ่งลงก็ขุดไปแล้วด้วยครับ
แต่รากสวยนะกลุ่มนี้นะ
รากสวยหมดเลยครับ
พวกกลุ่มนี้รากสวย นะอันนี้ใครต้องการก็นำเอาแบบนี้ดีกว่า หลายท่านสั่งกิ่งตอนมาเป็นไงคุณมดแนะนำ
คือกิ่งตอนนี้ครับผม ไม่
ไม่แนะนำ
ไม่ได้จำหน่ายเลยครับอาจารย์ผมพูดตรงๆเลยว่าคือบางทีเอาไปชำกันแล้วมันตายมั่งหรือว่าอะไรมั่ง แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือทุกคนคาดหวังว่าการซื้อกิ่งตอนไปแล้วจะได้รากรอบหมดอ่ะ
ปลูกแล้วจะสวย
สิบกิ่งก็จะได้รากรอบหมดอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากครับแล้วส่วนตัวผมอะผมทำกันอ่ะ10กิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้รอบ10กิ่งผมพูดตรงๆเลย ก็เลยจะเปลี่ยนแนวทางก็คือจะเป็นแบบว่าไม้ กิ่งตอนแต่แบบจะจำหน่ายที่แบบจัดรากแล้ว
จัดรากไว้รอแบบนี้
จัดก็คือจัดรากรอบแล้วอะไปถึงก็คือรากรอบแล้วไม่ต้องไม่
ไอ้ที่เราคัดลงมาเนี่ย10 กิ่ง100 กิ่งเนี่ยจาก500 กิ่ง1,000 กิ่งนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าได้ทุกกิ่ง
คือไม่ต้องไปลุ้นแล้วครับซื้อไปก็รอบชัวร์เลยใช่
รอบแน่นอน ไม่ตาย
ไม่ตายครับ
ไอเห็นรากสวยๆอย่างเงี้ยเราคัดแล้วคัดอีกนะ
ใช่ครับ
ระดับนางงามจักรวาลเลยนะเนี่ย
ครับผม
นะไม่ใช่เราไม่คัดไอ้ที่เหลืออยู่เงี้ยคือเราคัดมาหมดแล้ว
ครับ
ในกลุ่มของไม้กลุ่มใหญ่ก็โซนโน้นนะที่เราเคยพาไปดู
ครับผม ครับ
นะลงเต็มหมดแล้วมีอยู่ประมาณโอ้โหหลาย เป็นพันกิ่งนะครับแค่ ม่วงนุลานะ
ครับผม
อันนี้โซนม่วงนุลาเดินเข้าไปไม่ได้ครับทางโน้นอ่ะเดี๋ยวเหยียบรากครับ เพราะจัดรากไว้สวยแล้วใช่ไหมคุณมดตรงโน้นโซนนี้ลงใหม่
ครับครับผมพวกนี้รากสวยหมดเลยครับอาจารย์
นะรากสวยพวกนี้เนี่ยจำหน่ายได้นะครับแบ่งปัน
ครับ
สำหรับ FC ที่ต้องการไปสร้างต่อ ต้องมีมันสวยจริงๆเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูไอ้นี่ดีกว่าคุณมด
ครับเนี่ยครับอาจารย์
ดู พาไปดูไอ้ที่สร้างแล้วอ่ะมันสวยอ่ะ
แต่มันจะเปิดๆนิดนึงครับ
อ๋อเปิดเนี่ยอันนี้จัดรากเต็มหมดแล้ว
ก็คือรากรอบอย่างเงี้ยครับที่ขุดที่จำหน่ายอะ
นะ เนี่ยให้ FC ทุกท่านเนี่ยท่านสั่งมาท่านถามถึงกิ่งตอนท่านจะต้อง แนะนำอย่างนี้เลยดีกว่า
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือเอาไปก็คือชัวร์เลยครับเนี่ย
เสร็จแล้วท่านก็กิ่งพันธุ์เอาไปจากไหนก็จากตรงนี้ไงครับพอแล้วท่านไปเลี้ยงอ่ะ พอมันแตกขึ้นมาท่านก็ตอน
ใช่ครับ
ชำได้ครับเนี่ยไม้พวกนี้ผมชำ รากรอบเหมือนกันครับเอาละ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้กันแล้วกันว่าคลิปนี้นะ ถ้าต้องการไม้ไปทำต้นพันธุ์เนี่ยท่านเอานี้ไปด้วยสร้างด้วยนะคุณมดไม่เสียเวลา
ครับผม
นะได้ฝึกสร้างไปด้วย ในขณะเดียวกันก่อนที่ท่านจะเขียงท่านก็เอาทำพันธุ์ไปด้วยถูกไหมครับ
ครับ
นี่ทำต้นพันธุ์เนี่ย ท่านก็ตอนไปสิวิธีการตอนไม้นะฮะผมจะแนะนำอย่างนี้นะ สมมุติว่าไม้ท่านที่ท่านได้ไปพอตัดออกมันแยกออกมาอย่างนี้ครับซ้ายขวาเนี่ยท่านเอากิ่งหนึ่งในไว้เพื่อเลี้ยงต้นมัน อันนี้ก็ตอนไปเลย หรือท่านจะตอนคู่ก็ได้อันนี้มันเลี้ยงไปเดี๋ยวก็แตกใหม่ครับไม้ชนิดนี้ เลี้ยงง่ายสุดนะแต่ก็สวยที่สุดนะ
ครับ
เอาละวันนี้ก็คงให้เป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆนะคุณมดนะ
ครับผม
น้องๆพี่ๆกันแล้วกันสวัสดีครับนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ